สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาว Soonyata Saejoo นะคะ หรือว่าชื่อเล่นชื่อว่าซินนะคะ รหัสนักศึกษา หกหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหก ค่ะ มาจากคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้นะคะจะมาวิจารณ์หนังสือเล่มนี้ค่ะ ชื่อว่า I am Nelson Mandela นะคะ หรือว่ายอดคนธรรมดา เนลสัน แมนเดลานะคะ ผู้แต่งก็คือคุณทศคณาภรณ์นะคะ แล้วก็คุณธีรวุฒิปัญญาค่ะตีพิมพ์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสอง หน้า ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทค่ะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือ ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปเลยนะคะ ค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือแนวสารคดี ชีวประวัติของรัฐบุรุษ แล้วก็อดีตประธานาธิบดีของประเทศแอฟริกาใต้นะคะ นั่นก็คือเนลสัน แมนเดลานั่นเองค่ะซึ่งในหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะเป็นหนังสือแนวสารคดีชีวประวัติของรัฐบุรุษ และยังเป็นอดีตประธานาธิบดีของประเทศแอฟริกาใต้นะคะ นั่นก็คือเนลสัน แมนเดลาค่ะ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยชีวประวัติของแมนเดลา ประวัติของแมนเดลานะคะ ก่อนที่เขาเนี่ยจะกลายมาเป็นรัฐบุรุษ ภูมิหลังทางด้านการศึกษานะคะ ครอบครัวความรักชีวิตคู่นะคะ เหตุการณ์สำคัญต่างๆนะคะ ที่ผลักดันให้เขาเนี่ยกลายมาเป็นผู้ที่ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองนะคะ แล้วก็ส่งเสริมความเท่าเทียมในแอฟริกาใต้ค่ะ เหตุการณ์ทางการเมืองนะคะ ที่ทำให้เขาที่ทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยถึงจุดเกิดจุดเปลี่ยนในชีวิตนั้นนะคะ ก็คือการจำคุกนานถึง ยี่สิบเจ็ด ปีเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเป็นการต่อสู้เพื่ออิสรภาพเสรีภาพเพื่อเพื่อความเท่าเทียมกันในสังคมนะคะ ที่จุดประกายให้ผู้คนต่างลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อความอยู่รอดแล้วก็ความเป็นอยู่ของตัวเองนะคะ ทำให้ผู้คนเนี่ย ก้าวผ่านความหวาดกลัวลุกขึ้นมาต่อสู้ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ เขาผู้นี้เนี่ยทำให้ประวัติศาสตร์การต่อสู้ของคนผิวสีในแอฟริกาใต้นะคะ เปลี่ยนไปนะคะ จากหน้ามือกลายเป็นหลังมือเลยค่ะ โดยหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สิบสอง ตอนค่ะ ซึ่งในแต่ละตอนนะคะ ก็จะเล่าถึงเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตเมดูล่าค่ะ ภาพรวมของเนื้อหาภายในเล่มนะคะ ก็จะพูดถึงภูมิหลัง แล้วก็เหตุการณ์ที่หล่อหลอมเนี่ย ให้ชายธรรมดาผู้หนึ่งนะคะ ที่มีอุดมการณ์ที่แน่วแน่แล้วก็มั่นคงเนี่ย เขาเนี่ยมักจะเจอกับอุปสรรคมากมายนะคะ แม้จะเจออุปสรรคมากมายเพียงใดเนี่ย แต่ปัญหาและอุปสรรคเหล่านั้นนะคะ ก็ไม่สามารถขัดขวางหรือทำอะไรกับคนที่มีอุดมการณ์แน่วแน่แล้วก็ชัดเจนได้ค่ะ แม้จะต้องแพ้กี่ร้อยครั้งนะคะ แต่ชัยชนะเพียงครั้งเดียวที่เขาได้มาเนี่ย ก็สามารถทำให้ประวัติศาสตร์เปลี่ยนแปลงไปได้ค่ะ อุดมการณ์ที่เขาใช้นะคะ แนวคิดต่างๆเนี่ยเราสามารถนำมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้ค่ะ ต่อให้คุณเจอปัญหามากน้อยเพียงใดนะคะ ตราบใดที่คุณยังไม่ยอมแพ้กับสิ่งเหล่านั้นนะคะ คุณเนี่ยก็จะสามารถก้าวผ่านวิกฤตที่เป็นเหมือนมรสุมในชีวิตไปได้เสมอค่ะ ถ้าคุณเนี่ยยังมีอุดมการณ์ที่แน่วแน่และชัดเจนเหมือนแมนดูล่านะคะ คุณเนี่ยก็สามารถทำให้สำเร็จ เหมือนชายที่ ชื่อว่าแมนดูล่าได้ค่ะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ผู้แต่งเนี่ยมักจะสอดแทรกคำพูดของแมนเดลาไว้ในแต่ละตอนนะคะ เพื่อความน่าสนใจและคั่นไว้ระหว่างบท เพื่อให้ดูไม่น่าเบื่อนะคะ แล้วก็น่าติดตามมากยิ่งขึ้นค่ะ คำเหล่านี้เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นคำพูดที่ทำให้ผู้อ่านเนี่ยรู้สึกอยากอ่านต่อนะคะ เป็นการหยิบยกเอาประโยคที่น่าสนใจเนี่ยมาเชื่อมโยงเรื่องราว และบางประโยคนะคะยังทำให้ผู้อ่านเนี่ยได้เข้าใจถึงเจตนารมณ์ของแมนเดลาอย่างลึกซึ้งด้วยค่ะ และมักจะจบบทด้วยคำที่ประทับใจนะคะ เป็นการทิ้งท้ายด้วยประโยคที่ทำให้เราเนี่ยฉุกคิด ทำให้ผู้อ่านเนี่ยรู้สึกอินกับเนื้อหามากยิ่งขึ้นนะคะ เออและสิ่งที่น่าสนใจของหนังสือเล่มนี้นะคะ นั่นก็คือคำคมก่อนที่จะเริ่มต้นบทใหม่ค่ะ ซึ่งเป็นคำคมภาษาอังกฤษนะคะ และมาจากคำพูดของแมนเดลาจริงๆด้วยค่ะ ยิ่งทำให้น่าติดตามขึ้นไปอีกนะคะ ยกตัวอย่างคำคมที่ประทับใจนั่นก็คือ If you want to make peace with your enemy, you have to work with your enemy that he become your partner. ซึ่งแปลว่าหากคุณเนี่ยอยากสมานฉันท์กับศัตรูของคุณ คุณต้องทำงานกับเขาก่อน และหลังจากนั้นศัตรูของคุณจะกลายมาเป็นคู่ของคุณเอง นี่นะคะ เป็นประโยคที่น่าสนใจและสะท้อนความคิดได้ดีค่ะ ซึ่งผู้แต่งเนี่ยได้นำคำพูดของแมนเดลานะคะ มาต่อท้ายในประเด็นต่างๆ ที่กำลังพูดถึง ทำให้ผู้อ่านเนี่ยรู้สึกคล้อยตามไปกับผู้เขียน แล้วก็เข้าถึงเจตนารมณ์ของแมนเดลาได้อย่างสุดๆเลยค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่สนใจเกี่ยวกับหลักการแนวคิดอุดมการณ์ ผู้ที่ต้องการจะศึกษากลยุทธ์วิธีการเอาชนะใจคนนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่อยากจะเป็นผู้นำ ผู้บริหารหรือว่าหัวหน้าองค์กรนะคะ และเหมาะสำหรับทุกคนนะคะ ที่สนใจอยากจะศึกษาเกี่ยวกับชีวประวัติของบุคคลสำคัญ นั่นก็คือเนลสัน แมนเดลานั่นเองค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งของโลกนะคะ ผู้ที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์การเมืองของประเทศแอฟริกาใต้ไปตลอดกาลค่ะ ยังไงก็ขอฝากหนังสือเล่มนี้ด้วยนะคะ I am Nelson Mandela นะคะ หรือว่ายอดคนธรรมดา แมนเดลานั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ